สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาหมกหัวปลีกินเด้อพี่น้อง หมกใส่หมูสามชั้น หัวปลีตำแจ่ว โปกโปกโปก ลืมใส่ ลืมใส่หยังน้อบาดนี้ ลืมใส่ตะไคร้ ตะไคร้หัวข่า ปาดหัวนี่ล่ะ ตำใส่กัน หมุนปุยไปเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ละ หมูลงไป หมูสามชั้น ตำลงไปใส่กันเลย ให้มันเข้าเครื่องมันเนาะพี่น้อง แป้งนัวเฮา แป้งนัวเฮาช้อนหนึ่ง เกลือนิดหน่อย น้ำปลา ตามใจแฟนเพลง ใส่เครื่องมันก่อน หัวปลีลง ยัดลงไปพี่น้อง ตำคือส้มตำเฮานี่ล่ะ ป๊าด เต็มปอลอ เต็มปอลอเลย หัวสักทวนลงนี่บ่สิ โอ้ย กลิ้งลอมงอมลงนี่จั่งใด๋เอา ตำใส่กัน หมูสามชั้น ทั้งเครื่อง ทั้งพริก แล้วเราก็ไปหมกใส่กระทะ บ่มีมือกวาดพี่น้องเอ้ย สากกระเบือล้างแค้นกวาดลง หลายคักหลายว่า โอ้ย เมื่อยแขนเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย